สวัสดีค่ะ ได้เวลาเดินทางกลับไทยแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนจะเดินทางกลับไทย แวะหาซื้ออะไรอร่อยๆรองท้องก่อนเดินทางกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปหาของกินรองท้องก่อนเดินทางค่ะ วันนี้ได้โทรนัดรถตู้ให้มารับนะคะ
หากินร้านกับข้าวแหม
เขาบอกว่า
เพราะว่าเรา
ค่ามารับ
กินกันเราก็
คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถึงช่องเม็ก
หากินข้าว
ไปส่งถึงด่านช่องเม็กเลยนะคะ
นัดรถแล้ว
คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
รถสามล้อเขาเจ้านะครับ
หรือจะขี่สามล้อคันนี้ดีคะ
สามล้อมันมาสามเลย
สามล้อ
เอาไปว่า
ก็ไปส่งถึงที่นะคะแต่ไม่ไปดีกว่าค่ะ
เราก็ไปหากินเขาก่อน
เพราะว่านัดรถไว้แล้วค่ะมองเห็นแวบๆนะคะ ว่าตรงนั้นเขาขายอะไรเดินไปดูดีกว่าค่ะ โอ้คล้ายๆเหมือนเขาขายหมูปิ้งนะคะ
สบายดี หมูปิ้ง ไม้เท่าใด
ไม้สิบพัน
สิบพัน ข้าวเหนียวมีบ่
อืม
อ๋อข้าวเหนียวข้าวเหนียวห่อเท่าใด
มาหาพัน
ข้าวเหนียว อันนี้อิหยังคือกันบ่
หมูปิ้งคือกัน
ข้าวเหนียว อันนี้เด้
แจ่วปลาแห้ง
แจ่วปลาแห้งปลาหยังแจ่วปลาแห้ง
แบตหมดเกลี้ยงเลย
มันมันมัน
แบตหมดแล้ว
แจ่ว แจ่วปลาแห้ง อันนี้เท่าใด
สิบพัน
สิบพัน เอ้ามันบ่คือกันวะนี่
อันตัวนี้นี่เป็นปลาแห้งใหญ่ตัวนี้เป็นปลาแก้วนี่ปลาน้อยน้อยน้อย
อันปลาฝอยๆน่ะนะ
แม่นไหม
อ๋อ
ปอบผง
อันอันนี้ไว้กินกับข้าวเหนียวนี่บ่
แม่น
จำ
จ้ะ
จ้ำข้าวเหนียวแต่แถวบ้านแถวบ้านเฮาเขาจะเรียกปลาร้าปลาร้าบองใช่ไหม
อันนี้จ้ะ
ไม่ไม่ใช่ไอ้นี่ปลาป่น
เออ
นี่นี่ปลาร้าบอง
เออ
ปลาร้าบอง
ร้านหมูปิ้งอะไร
อ่ะนี่อิ่มอิ่มแล้วได้เนี่ยเออนี่ก็เอาไปสองห่อก็เอาหมูไปดิเหมา
อิ่มแล้วใช่ไหมเอาข้าวเหนียวสอง เอาหมูเอาหมูด้วยสองไม้
เอ เอสองไม้อิ่มว่ามันเหลือสี่ไม้ก็ซื้อให้เขากลับบ้าน
นี่ไงเยอะแยะเลยในถังเนี่ยจะเหมาหมดนี่เลยเหรอกินหมดเหรอ
เหรอ
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวเราไปหาซื้อเผื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยไง
โอ้
เมา
โอ้โอ้นี่เขาหลอกหลอกเราเนี่ย
เออ
บ่ได้หลอกเดี๋ยวสิปิดร้านสิเมือข้อยเก็บ
โอ้เพิ่นสิเก็บร้านแล้ว
เอ
อืม
อ
ได้เวลาวะอ้าวเท่าไหร่นะ
สามสิบ
สามสิบพัน
สามสิบบาท เงินไทยเท่าไหร่
เงินไทย
ไม่ไทย
ไม่รู้ อันนี้คือหมูปิ้งนี้นะคะ สามสิบพันค่ะ
แม่
นี่มาซื้อกับแม่ค้าสวยๆได้นะ
อืมที่ปั๊มปตท
แม่ค้าขายประจำใช่ไหม ขายประจำอยู่นี่เนาะ มาซื้อได้เด้อ
แม่ค้าสวย
แม่ค้าสวย
หลังจากเราซื้ออะไรรองท้องเรียบร้อยแล้วเราเดินกันต่อจ้า เดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้านะคะ ไม่รู้ว่าด้านหน้าเขากำลังทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ ไปกันเลย สบายดี
ข้าวเกรียบ เอาข้าวเกรียบ เอาเห็ดมาจากอีหยัง เห็ดมาจากอีหยัง
บ่ฮู้คือกันซื้อมานำเขา
อ๋อ เอา
แม่น
โอ้ เป็นบักฮุงบ่ แม่นบักฮุงบ่
แพง
กุ้งแผ่น
ข้าวเกรียบกุ้ง
แผ่น
เป็น มันจะกลายเป็นข้าวเกรียบกุ้ง นี่แหละเขาไปทอดมาแล้วมันก็จะเป็นข้าวเกรียบกุ้งใช่ไหม
อ๋อ มัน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 เป็นคล้ายๆเหลืองๆเลยนึกว่าบักฮุงสุกที่เฮามาเฮ็ด
บ่
เขาเขา
บัดทอดออกมามันก็เป็นแผ่นบักใหญ่
มันสิเป็นฟูๆเหรอ
โดย
สาวลาวนี่มีแต่คนงามๆเนาะ
ไปเอามาจากไสเอารับมาจากไสหรือเฮ็ดอยู่นี่ รับมาจากไทยบ่ เอาคือบ่เห็นจักเทื่อถ้าอยู่ไทย
ข้าวเกรียบกุ้งรับมาจาก
อยู่ไทยคือบ่เห็นจักเทื่อ <laughs> โอ้
สาวลาวนี่มีแต่คนงาม
สาวลาวมีแต่คนสวยๆเด้ <laughs>
แม่เมื่อไรจะมีสักคนนะ
โอ้เขาเขาเป็นมาอย่างนี้
เดี๋ยวอยาก
เขามาตากแห้งเอามาตากแห้งนะคะ ตากแห้งแล้วก็ไปทอดเหรอ
ตากแห้ง
โอ้เขามาเป็นลังๆเลย
เอา
<laughs> เออนี่ไง
เขาบอกว่าอันแผ่นๆนี้รับมาจากไทยนะคะ เขามาทอดที่
อืม
ประเทศลาวนี่ค่ะ แล้วก็ทอดเสร็จแล้วเขาก็ส่งกลับไทยอีกค่ะ เขาบอกว่ามันยังชื้นมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ เขาบอกว่าตากแห้งๆก่อนแล้วค่อยไปทอด ทอดแล้วก็แพ็คใส่ถุงใส่กล่อง ส่งกลับไทยอีกค่ะ เพราะว่านี้รับสินค้ามาจากประเทศไทยนะคะ
นี่รับมาจากแถวไหน คือบ่รู้ว่าอยู่ไทยมันมีแบบนี้ โอ้อยู่อุบล โอ้รับมาจากไทยอยู่อุบล
ส่วนมากเขาก็ไปรับ
อันนี้เป็นขนมเจียบกุ้งนะคะ ขนมเจียบกุ้ง
อันนี้ อันนี้ร้านขายอย่างเนี่ย อันนี้ร้านขายห้านขายหยัง
ร้านอาหารเป็นของของหวาน
อ๋อ
อ๋อห้านอาหารเป็นพวกของหวาน
เอา
รถตู้โทรมาจะไปขึ้นรถอีก
รถตู้โทรมาแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางไปขึ้นรถตู้กันนะคะ
ทั้งเนี้ย
แต่กินข้าวยังไม่อิ่มเลยค่ะ เดี๋ยวไปหาแวะอะไรที่เดินผ่านไปเผื่อมีร้านกับข้าวหรืออาหารตามสั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เอา
อ่า
มันชุกมันทองเลย
เออ
ชุกแล้ว
โอ
โดยโดย
กิโล้แล้วก็ไปเมืองไทยกิโล
เออโดยโดยโดย
ตอนนี้ก็เดินทางออกมารอรถตู้นะคะ รถตู้จะมารับประมาณเที่ยงค่ะ แต่ ก็หิวข้าวอยู่ดีค่ะ เพราะว่ารองท้องไปนิดหน่อยเอง เดี๋ยวหาอะไรรองท้องกัน ร้านอาหารตามสั่งอยู่แถวนี้ก็เขาบอกว่ามีร้านอาหารตามสั่งแถวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาเที่ยวลาวใต้ก็หลายวันแล้วนะคะ วันนี้จะเดินทางกลับนะคะ เอ่อลาวใต้ก็ได้ไปเที่ยวหลายที่หลาย จุดนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ค่ะ น่าเที่ยวมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาก็ มาเที่ยวลาวใต้นะคะ แถวปากเซนี่ค่ะ เดินทางมาผ่านทางช่องเม็กนะคะ เดี๋ยวเราไปถามร้านนี้กันค่ะว่าตรงไหนมีอาหารตามสั่งนะคะ สบายดี ข้างหน้าทางพุ่นมีร้านกับข้าวบ่
ข้าวเหนียว ไก่
โอ้อยู่ลุมพุ่น ลงไปบนสามแยกแล้วก็เลี้ยว
ห้องใด
ซ้ายมือ
ไปบ้าน
สามแยกเลี้ยวซ้าย
เราก็เดินลากกระเป๋า
โดยบนสามแยกที่ย่างไปนี่เห็นเห็นโรงแรมสามเออ
โอ้ยขึ้นไปอีก
ไอ้
สามนั่นแหละแล้วก็
อ่ะบ่ขึ้นแล้ว
ไอ้ตรงรถเลี้ยว
อยู่ฟังพี่บ่
โดยอยู่ลุ่มมันมีหานอันนั้นเขาขายเป็นปิ้งเป็นอิหยังหลายๆ
ไป ร้านเจเคนั่นอีกเหรอ
บ่บ่ขึ้นแล้วไปทางหน้าบ่มีติ
โบไปทางหน้าโอ้ไปฮอดตลาดมันยังมี
สองกิโล
ไป
โอ้ย
อุ้ยเป็นลม
ไปทางนี้ดีกว่าแล้วก็
ทางนี้ใกล้มันบ่
โดยทะเลนี่ตึกหาสัตว์หั่น
โอ้นั่นตึกขาว
ตึกหาสัตว์
บุ้ย
นั่นว่ะ
โดยทั้งขางตึกหาสัตว์หั่นแม่นเขาขายของกินเรียกอยู่ห่ะ
ขายทุกอย่าง
โดยของกินนั้นเป็นกับเปียกยังก็มีอยู่ห่ะเป็นมีเป็นเฟอแล้วก็ยับลงไปอีกหน้อยหนึ่งก็เป็นปีกปิ้งไก่ตำบักหุ่ง
เนาะกิน
เดินเลยมาตั้งไกลเลยนะ เดินมาถึงร้านกับข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งกับข้าวก่อนนะคะ
ไข่ กะเพราหมูไข่ดาวหรือข้าวไก่เอาง่ายๆนะ เนาะ นะเห็นไหม ของแข็ง เอาหมูไข่ดาวอะไรก็เอา หมูกรอบจะแพงหน่อย แล้วแต่ เอาผม เอากะเพราหมูไข่ดาว
หมู
แต่
กะเพราหมู
นี่ก็เอาแล้วกะเพราหมูไข่ไข่ดาว
ไข่บ่เอา เอาหยัง
เอาอะไรจะกินอะไร
เอาเอาข้าวผัด
เอาข้าวผัดจานหนึ่ง กะเพราหมู
เอา เอาข้าวผัดหมูนะ
กะเพราหมูสองจานแต่ไข่ดาวจานหนึ่ง ครับ
สั่งกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาข้าวผัดหมูค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ข้าวผัดหมูน่าทานไหมคะ ท่าทางจะอร่อยมากเลยนะคะ กินข้าวก่อนเดินทางกลับไทยค่ะ กินข้าวก่อนนะคะ ทางนู้นเขาสั่งผัดกะเพรานะคะ ร้านนี้ก็มีฝรั่งมา กินเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหอพักด้วยค่ะ เป็นที่พัก เป็นโรงแรม เป็นห้องเช่า หรือเป็นอะไร
หมองนี้เป็นหมองพักน้ำบ่
ที่ร้านนี้ค่ะ เขามีห้องให้
โอ้นี่นะ
ขึ้นจักบาท
เช่าให้พัก
ฝรั่งห้องพักด้วย
เหมือนโรงแรมนะคะ
คืนเท่าไหร่
มันจะเป็นห้องรวมห้องอะไร เดี๋ยวถามเขาดูนะคะ
อ๋อหมองร่วม
โอ้
เอาขึ้นถือจ้ะ
อ้าวเราเราคนไทยก็นอนรวม
อ๋อ เป็นห้องรวมนะคะ
อ๋อโม
อ๋อเตียงเป็นสั้นสั้นอ๋อเออ
อ๋อเตียงชั้นเหมือน
ถ้าห้องเดียวเนี่ย เออห้องส่วนตัวประมาณเท่าไหร่
สามแสนปลาย
สามแสนสาม
พอกันไหม
บอ
ถูกกว่าหรือแพงกว่า
แพงกว่า
อ๋อ
ทำเส้นไปก็จะประมาณห้าร้อยว่ะ เออ เลยเลย คำห้อง
โรงแรมครับ
คำฟอง อืมไปผุด เดินออกจากโรงแรมมาหาร้านกับเขา หายาก <laughs> บ่รู้แล้วยางออกจากคำม่วงเดินเดินมาทะลุเส้นหมายเลขสิบสามนี่ เดินขึ้นมาพี่อีก เพิ่นเปิดสาย ย่ำขึ้นกับย่างหากินกับร้านกับเขาวกับสองสามทุ่มจังชัวสิพ่อร้านอาหาร ไปทางตลาดอย่างบุ ไปทางไอ้ วัดหลักเมืองนะคุณวะ ครับ บ่รู้คือกัน อย่างหาเลาะร้านอาหารกับสองสาม
เดี๋ยวค่อย
กิโลจังพอ <laughs> ไปเร็วคุณผา
ไปแล้วรถตู้รอ
เออรถตู้ที่ฮับ ไปปาก
กลับบ้าน
ช่องเมก สิครับ
จะกลับแล้วจ้ามาหลายมื้อแล้ว
วันนี้เล่านี่อยู่โคราช
นี่ เที่ยวคนเดียวมาเวียงจันทร์มาท่าแขกแล้วมาเจอกันอยู่เนี่ย เออเลยก็
ยังเที่ยวบ้านครบอยู่ยังสิกลับมาอีกอยู่ ฮะ อ๋อรถตู้มาครับไปส่งช่องเมก
จะกลับช่องเม็กผ่านไปทางอุบลนะจ๊ะกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วออกเดินทางไปรอรถตู้นะคะ
ครับรถกลับ
รถตู้จะมารับค่ะไปไปส่งที่ช่องเม็กนะคะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยออกเดินทางกันต่อค่ะ ใครจะมาเที่ยวลาวใต้ช่วงนี้ผ่านทางด่านช่องเม็กนะคะ เราสามารถนั่งรถไฟหรือเครื่องบินหรือรถทัวร์มาต่อรถที่บขสก็ได้นะคะ หรือจะเหมารถตรงมาที่ด่านก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็มารอรถตู้ตรงจุดที่นัดกันนะคะ รถตู้จะมาจอดรับตรงนี้นะคะ นั่นไงรถตู้มาพอดีเลยค่ะ รถตู้มารับแล้วค่ะ รถตู้จะไปส่งที่ด่านช่องเม็กเขาคิดคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ แต่วันนี้โทรให้เขามารับแบบด่วนๆเขาคิดคนหัวละสองร้อยนะคะ เพราะว่าไม่มีผู้โดยสารเพิ่ม
ไปนั่งทางพวงมาลัยอยู่เลยไป หลงไปเป็นคนขับด้วยครับหลงนึกว่าอยู่เมืองไทยบ้านเขา ต้องหันเจ้าจอดอยู่ใส่
ก็จอดอยู่วันนั้นนะ
โมไซค์
ไฟแดงครับ
โอ้
ที่เขาอยู่ลาดนี่
เจอสิยางขึ้นไปกับไก่
อ๋อแม่นครับ
มาเที่ยวลาวใต้ก็หลายวันแล้วนะคะ วันนี้จะเดินทางกลับไทยค่ะ จะไป ที่ข้ามด่านที่ช่องเม็กนะคะ มาเที่ยวน้ำตกมากราบไหว้พระขอพรไปหลายพื้นที่หลายจุดเลยค่ะ วันนี้เดินทางกลับนะคะ ไปกันเลยค่ะ กับด่าน
แม่นครับมื้อละสามพัน
มือ มือละเท่าไหร่
มื้อละสามพัน
สามพัน
มันเป็นของไทย
มันต้องมาสี่ห้าคนอ่ะ
แม่น แม่มันต้องหารกัน
ใจถามเรารอบหน้าจะมีคนมานั่ง
แม่มันต้องหารกัน เออสามพัน
ก็เฮาเข้ากันเลยไปเบิดมือ
แม่น
เปิดไปหลายคนก็สบายเนาะ
ครับ
แต่คนก็แล้วแต่แต่ว่าคิดเป็นวัน
แม่นครับ ผู้เดียวก็คิดเป็นวันหลายคนก็คิดเป็นวัน
หลายคนมันจะคุ้มจักจักเบาะนี่
เจ้าบอนี่จะคนนั่งได้
อันนี้มันนั่งได้อยู่ประมาณเก้าคนครับถามว่าบ่
เก้าคนซื้อผู้ละจักบาท เบียร์บ้างอะ
เก้าคน
เอาซ้ำเก้าคนสิบคนถึงแล้ว
เดินทางกลับ เดินทางกลับบ้านนะคะกลับประเทศไทย
รถส่วนตัว
อันบักซูนนี่โทษใส่น้องก่อนที่เห็นบ่น้องก่อน
ด้วยรถส่วนตัวคือนั่งรถตู้
ไม่มีใครเลย
ขี่ปั๊บแก
นะคะไม่มีใครโล่งเลยค่ะเพราะว่าเป็นรถส่วนตัวจริงๆ
หามันเบิ้งมันขี่รถอยู่แถวนั้นแหละ
รวยจริงๆ
มันจะหายไปอยู่ตะบา
ทางด้านหน้าก็จะเป็นด่านนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเจ็บเท่าไหร่นะคะ ด่านเสียตังค่ะ เหมือนทางด่วนบ้านเราค่ะ
แต่ว่างัวควายคือหลายแถวบัดนี้
อัน
มันคือบ่ผูกบ่หยัง
งัวควายอัน
ง่วงง่วง
ส่วนมากเขาเจ้าสิปล่อยเลยครับ
ก็ปล่อยอย่างนี้เลยเนาะ
เออปล่อยแบบธรรมชาติเลย
เออ
ครับ
ที่ไปบ้านก็ได้จอดให้
แม่เมื่อวานมันก็เดินกลับบ้านเองหรอก
เออแล้ว
<laughs>
เออแล้วคนไปไหนคนเลี้ยงมัน
หอดเวลามันก็
อ๋อครับ
เขาคอกเอง
เลี้ยงก็เพิ่นปล่อยเด้ครับ เพิ่นปล่อย
แม่แล้วมันจำบ้านได้ด้วยนะ
อันเพราะว่ามันก็มี แนวกินแนวหยังมันนี่แหละยามมื้อแลง
มันเนาะมัน
กินมันบ่กินมัน
มันน้ำเทียน้ำถนนไหม
อันส่วนมากก็สิมันครับเฮียนำถนนครับอันนี้ก็คือยามแลงนี่ก็คือเขาเจ้าสิเอาเกียบ่เอาเฟืองบ่จั่งซี้ยามมื้อแลงก็มันก็จื่อมันเองนะครับครับ
อ๋อ มันได้จื้อได้
แล้วมันจำทางกลับบ้านได้เดินตามคันเร่งวัว
จำจำครับถ้าว่าอัน
ด่านพรมแดนช่องเม็กคือจุดผ่านแดนถาวรไทยลาว ซึ่งเป็นจุดผ่านด่านแห่งเดียวในภาคอีสานนะคะ ที่สามารถเดินทางมาประเทศลาวโดย
มาหน้านี่กับหน้าฝนอันไหนมันดี
ทางพื้นเดินได้ในขณะที่จุด
ฝนมันเป็นจังได
มัน
อื่นๆต้องข้ามแม่น้ำโขงนะคะ
บรรยากาศมันสิดีกว่า หน้าแล้งมันสิง่าย
ด่านพรมแดนแห่งนี้มีตลาดสินค้านำเข้าจาก
แม่นอยู่ผมมาแบบแพ้ฝุ่นเลย
ก็
ฝั่งลาวและสินค้าฝั่งไทยมาวางขาย
มันก็ดีแนวหนึ่ง
มันก็ดีแนวหนึ่งแต่ว่า
ลำบากแนวหนึ่ง
ซึ่งสินค้ามีมากมายแต่ก่อน
ถ้าว่ามันเป็นบ้านนอกแรงมันก็สิลำบากจักหน่อย
อืม
เยอะเลยค่ะ
งานนี้คันหน้าฝนมันสิงามเนาะเดี๋ยวไปใส่มันก็สิงามดี
ด่านพรมแดนช่องเม็กอยู่ห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีประมาณเก้าสิบ
น้ำตกก็สิไหลแห้งสิไหม
กิโลเมตรนะคะ การเดินทางใช้ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ มาทางอำเภอวารินชำราบนะคะ
หน้าฝนเขาเจ้าก็สิได้พวก อันพวกเขาเจ้าไปเที่ยวพวกย่างป่า
แล้วใช้เส้นทางหลวงหมายเลขสองร้อยสิบเจ็ด
ย่างป้าหน้าฝน
ครับ
จน
โอ้ย
สุดปลายทางเลยนะคะ
อันมันก็มีเป็นน้ำตก
ด่านพรมแดนไทยและประเทศลาวสุดทางขวาที่อำเภอ สิรินธรของจังหวัดอุบลราชธานีมีทั้งคนไทยและคนลาว
แค่นแค่นี้
และต่างชาติอื่น
เนี่ย
มาข้ามด่านไปมากันพอสมควร
เนี่ยคือหลักหา
อันก็มันเป็นหลักหาเลย
นะคะเพราะสามารถข้ามไปเที่ยวกัน
หลักกิโลเมตร
ครับกิโลเมตร
โอ
ที่เมือง้ปากเซของลาวใต้คนไทย
เอิ้นตามหลักเลย หลักห้า
ทำบัตรผ่าน แดนชั่วคราว มาเที่ยวได้ก็ตรงก่อนถึงด่านถึง
ว่านี่ว่าสิไปเมือง สุขุมาอีกบ่ไหวเก็บจาก
หรือจะเอาพาสปอร์ต
อำเภอจาก
มาสแตมป์ก็ได้เสียค่าใช้จ่ายประมาณ
จากไอ้วัด
สองร้อยนะคะ
วัดผู้ไปมันก็มีสามสิบโลเนาะ
ที่ตรวจคนเข้าเมืองขาเข้าค่ะ
ว่าจะไปหาแจกขนมมันละ
การเดินทาง มาเมืองปากเซจากประเทศไทยสามารถทำได้โดยผ่านพรมแดนที่ช่องเม็ก
อัน เฮาเฮาสิไปแจกขนม เฮาต้องเข้าโรงเรียนเอาง่ายๆเฮาต้องไปเข้าโรงเรียน
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วเดินทางมาตาม
ครับอันนั้นมันสิเจอแบบ
ทางหลวงหมายเลขสิบของ
ใจขารถเพิ่นนะครับ
รถตู้ถึงด่านช่องเม็กแล้วนะคะ
ได้จากอ้อยสองร้อย
ถึงด่านตรงที่จะปั๊มพาสปอร์ตกลับไทยแล้วนะคะ ด่านช่อง
พาพาพาไปเที่ยว มีรถไปนี่ รถไปไหนอ่ะ ไป รถฝั่ง หันแรก
จ่ายรถค่ารถตู้นะคะ คนละสองร้อยบาทค่ะ มาส่งถึงช่องเม็กค่ะ
จ่ายร่วมกันไป
จ่ายตังค่ารถตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปสแตมป์ผ่านทางนะคะ ข้ามด่านค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านช่องเม็กที่ ข้ามไปฝั่งประเทศไทยนะคะ ตอนนี้อยู่ฝั่งลาวค่ะ จะข้ามช่องเม็กกลับไทยนะคะ เราต้องไปสแตมป์ บัตรหนังสือเดินทาง ลาแล้วนะคะ เมืองปากเซกลับไทยก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่จ้า ตรงนี้จะเป็นลานสากลวังเต่าสปป.ลาวนะคะ ตรงนี้ถ่ายได้นะคะ แต่เข้าไปด้านในตรงที่เราไปสแตมป์บัตรผ่านทางเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนนะคะ เข้าไปปั๊มพาสปอร์ตข้ามด่านกันค่ะ ไปกันเลย สแตมป์บัตรผ่านทางก่อนแล้วค่อยไปซื้อของฝากกลับไทยนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะคะ
ข้ามด่านกลับบ้านเรา
ปั๊มพาสปอร์ตผ่านทางจากลาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางลอดอุโมงค์ ข้ามไปยังฝั่งไทยแล้วก็ไปปั๊มฝั่งไทยอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อของฝากกลับบ้านก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ร้านตรงนั้นนะคะที่จะไปซื้อของฝากกลับไทยนะคะ ร้านที่มาซื้อซิมตอนเข้ามา ลาว รอบแรกค่ะ เดี๋ยวขากลับก็ไปซื้อของฝากที่ร้านเขาอีกรอบนะคะ สบายดี
มาแล้ว อันนี้เท่าไหร่นะ
กระป๋องยาวน่าจะร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบสั้นเด็ก
กระป๋องสั้นร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
พวกที่เป็นขวดก็จะสองร้อย
อ๋อเป็นขวดสองร้อย
ไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนเป็นของฝากดี
สบายดีมาแล้ว
สบายดี
ได้แล้วนะคะของฝากเขาให้ซื้อกลับได้คนละหนึ่งแพ็คนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านขายของฝากนะคะ แล้วก็ร้านขายซิมที่ข้ามมาฝั่งลาวค่ะ
แล้วสุดเดี๋ยวก็เริ่มมันจะตอนเก่า
เอาเราซิม
เฮามีแต่ เปลี่ยนซิมเขาขึ้นได้
มามารอบไหนต้องเปลี่ยน
ว่าต้อง
ให้ไป เพราะว่า
แล้วจะซื้อให้หนูเอาอยู่
เออไม่ใช่ จะถือให้
เป็นห้าร้อยห้าสิบ
เขาบอกเขาไปได้แค่นี้
นะไปหรอครับ ขอบคุณ
ซื้อของฝากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินไปข้ามอุโมงค์ไปยังฝั่งไทยนะคะ แล้วเราก็จะไปสแตมป์บัตรผ่านทางที่ไทยอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปข้ามทางม้าลายกันนะคะ รถสิบล้อเยอะแยะเลยนะคะ รถสิบล้อฝั่งไทยที่มาส่งสินค้าฝั่งลาวเขาก็เดินทางข้ามด่านไปยังฝั่งไทยนะคะ การเดินทางมายังเมืองปากเซจากฝั่งไทยสามารถทำได้โดยผ่านพรมแดนที่ช่องเม็กนี่นะคะ ของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แล้วเดินทางมาตามทางหลวงหมายเลขสิบของเรานะคะ และเมื่อถึงแม่น้ำโขงก็ต้องข้ามสะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่นถึงจะมาถึงเมืองปากเซนะคะ ปัจจุบันมีรถประจำทางออกจากจังหวัดอุบลราชธานีมาถึง
ได้ได้ ขายยังเนี่ย
ปากเซโดยตรงจากปากเซถึงช่องเม็กระยะทางเพียง สี่สิบสี่ กิโลเมตรเองนะคะ
บักบก
ไปดูกันค่ะว่าตรงนี้เขาปักร่มขายอะไรกันนะคะ
นะแม่นั่งกิน
เอาหยังบ่ไข่มดแดงบ่
เอาความ
ว้า
นี่เนี่ยพึ่ง
โอ้ยเพิ่งไง
เอาไข่มดแดงเอาเกียดแหงปลาแหงเด้อพี่
พึ่งยาก ไข่มดแดงน่ะซื้อไปกินเนี่ยแถวไทยแพงแล้วนะ
เอาติละ
เอาใส่แป้งเฮ็ดหยัง
แป้งกันมันจังบ่นั่น
เวลาเฮาไปแย่เด้เฮาเทแป้งลงแม่มันสิไตออก
แม่มันจังบ่ไต อืม จังบ่ไต
ถ้าเทลงน้ำนี่มันสิเน่ามันสิเสียไว้
เอาไปแกงใส่
อันนี้เฮาเอา
อืม
ปลาน่ะ
ไว้สองสามวันก็บ่เสีย
โอ้มีครบหมด
ถุงเท่าไรเนี่ย
ร้อยเดียวจ้าโอ้อันนี้เอาสามถุงร้อย
โอ้ หาซื้อไหม
เป็นปลาแม่น้ำโขง เอาทีละให้ เสื้อซอยแน่
ไปกันค่ะ เราไปเดินทางลอดอุโมงค์ไปยังฝั่งไทยกันนะคะ เข้าไปในอุโมงค์กันเลยค่ะ ไปกันเลย มองไปตรงนู้นจะเป็นด่านช่องเม็กของฝั่งประเทศไทยนะคะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งขาเข้านะคะ จากลาวเข้าไปไทยนะคะ บางคนเขาก็ทำพาสปอร์ต บางคนก็ทำหนังสือ ผ่านทางชั่วคราวนะคะ
มีด่านอะไรอ่ะตรงนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราหรอกเราไปพับพาสปอร์ตข้างใน
ลอดอุโมงค์
อันนี้คือเขาข้ามชั่วคราว
ใช่ครับสาวไหนงาน
ตอนนี้เรากำลัง กำลังเดินทางไปลอดอุโมงค์ข้ามไปยังฝั่งไทยนะคะ คนเขาก็เดินข้ามเรื่อยๆนะคะ เนี่ยถึงแล้วค่ะ ตรงที่จะข้าม ลอดอุโมงค์ข้ามไปยังฝั่งไทยนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางลงไปอุโมงค์นะคะ
สวยนะ
มาจากเมืองไหน มาจากเมืองไหนเมืองคนชอบ
จะไปเที่ยวไสกันครับ
ข้ามแดนมาแค่ตลาด
อ๋อมื้อนี้มันมีตลาดติ
บ่มีหยังจะว่า
อ๋อมาซื้ออ๋อ
ลาพี่น้อง
มาจากไหน
เขาบอกว่าสิมันมากไง
เอา เดี๋ยวจะหาว่ายิงอ่ะ
ถึงช่องเม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นไปด้านบนนี้ก็จะเป็นตรงที่ปั๊มพาสปอร์ต ข้ามด่านถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสแตมป์พาสปอร์ตข้ามด่านกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ ด้านในเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ
สวัสดีประเทศไทย
เราข้ามตมมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงประเทศไทยด้วยความปลอดภัย ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ